มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ไม่ได้ช็อต feel ช็อต feel เอาก็เห็นลูกค้าเขามีความสุขกูก็อยากขับ feel เฉย มาโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บนึงนะโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะ รู้หรือไม่เปล่าก็ถึงเอาพยายามโอเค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 โอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอโอเคนะคะนะคะออกมาหากันรู้หรือไม่เปล่าก็ถึงเอาพยายามเจอ น่ารักเอากลับบ้านไปเลย เตรียมตัวเตรียมตัว มา ฮาโอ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  ฮาโอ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  สีไผ่ได้ยินเสียงกำลังสิตาย บ่ได้สนมือสันวันดีได้สีเป็นไงก็สร้างพอบ่ไป เหยียบตามระเบียบเซ็ตเขาจนได้ญาติผู้ใหญ่